สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เจอกับอ้ำอีกแล้วในช่อง AMARI A ค่ะ วันนี้นะคะอ้ำก็จะมาแจ้งข่าวดีสำหรับผู้ที่ต้องการหาเงินออนไลน์ โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ เพราะวันนี้อ้ำจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกโบรกเกอร์ที่น่าเชื่อถือและก็ปลอดภัยนะคะ เพราะว่าถ้าเราเลือกผิดไปเนี่ยจะเจ็บตัวไม่น้อยเลยนะคะ ก่อนจะไปฟังกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจตลาดหุ้นหรือตลาด ซี เอฟ ดี ซึ่งคือตลาดที่เราเทรดสัญญาณส่วนต่าง Contract for Difference นะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยสินทรัพย์หลากหลาย เช่น คู่เงิน หุ้น ดัชนี แล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆ เช่นทองคำและน้ำมันค่ะ โดยที่ไม่ต้องเป็นเจ้าของสินทรัพย์จริง ซึ่งทำให้นักลงทุนนะคะ มีโอกาสทำกำไรได้อย่างมาก แต่ก็ตามมาด้วยความเสี่ยงถ้าขาดการคุ้มครองนักลงทุน และก็ความโปร่งใสในการดำเนินงานของโบรกเกอร์ อาจจะทำให้เกิดการโกงหรือปัญหาในการถอนเงินได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเลือกโบรกเกอร์ที่ดีก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะโบรกเกอร์นะคะที่ได้รับการกำกับดูแลอย่างเข้มงวดเนี่ยก็จะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงปัญหาเหล่านี้ได้ เพราะว่าผู้กำกับดูแลเหล่านี้นะคะ จะทำหน้าที่คอยตรวจสอบ แล้วก็ให้เราเนี่ยมั่นใจได้ว่าโบรกเกอร์ที่เราเลือกเนี่ยปฏิบัติตามกฎหมายแล้วก็เป็นธรรมกับนักลงทุนค่ะหนึ่งในตัวอย่างของผู้กำกับดูแลที่ดีนะคะ ก็คือ เอซิก จากออสเตรเลีย หรือว่า เอฟ เอส ซี เอ จากแอฟริกาใต้นะคะโบรกเกอร์ที่ได้รับการกำกับดูแลจากหน่วยงานเหล่านี้นะคะ จะต้องปฏิบัติตามมาตรฐานสูงสุด แล้วก็ดูแลให้โปร่งใสและยุติธรรม อย่างในกรณีของอ้ำนะคะ อ้ำก็เลือกเป็น Vantage นะคะ Vantage เนี่ยเป็นโบรกเกอร์ที่ให้อ้ำเทรดได้อย่างมั่นใจนะคะ เพราะว่ามีการดูแลที่เข้มงวดจริงๆ และอีกอย่าง Vantage เนี่ยมีค่า spread ที่ต่ำและก็มีเลเวลเลทที่สูง หนึ่งพัน ต่อ หนึ่ง เลยค่ะ ซึ่งก็จะช่วยให้อ้ำนะคะ มีโอกาสทำกำไรได้มากขึ้น และที่สำคัญนะคะ Vantage เนี่ยเขาถูกกำกับดูแลโดย เอ ซิก แล้วก็ เอฟ เอส ซี เอ ที่อ้ำได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ซึ่งเป็นหน่วยงานชั้นนำอ้ำก็เลยสามารถมั่นใจได้ว่าอ้ำเทรดกับ Vantage เนี่ยปลอดภัยแล้วก็ได้มาตรฐานสากลแน่นอนค่ะ และข้อมูลที่อ้ำพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นข้อมูลสำคัญมากๆที่เราจะต้องรู้ไว้นะคะ เพื่อเอาไว้พิจารณาในการเลือกโบรกเกอร์ เพราะว่าข้อมูลเหล่านี้คือมันมีผลต่อเงินทุนของเราโดยตรงค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าทุกคนกำลังจะมองหาโบรกเกอร์ที่ดีและก็ปลอดภัยนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมเช็คดูว่าพวกเขาเนี่ยถูกกำกับดูแลโดยหน่วยงานไหนบ้างนะคะ และอีกอย่างนะคะที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเราควรที่จะศึกษาข้อมูลเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเทรดค่ะ และถ้าทุกคนศึกษาข้อมูลและก็พร้อมแล้วที่จะเทรดอย่างปลอดภัยและเทรดแบบที่ใช้เครื่องมือแบบที่มืออาชีพเขาเทรดกันเลยนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดแอป Vantage จากลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ อ้ำจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description แล้วก็อย่าลืมทำการยืนยันตัวตนเพื่อเริ่มเทรดตั้งแต่ ห้าสิบ เหรียญขึ้นไปได้เลยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะทาง Vantage เนี่ยเขามีโบนัสเงินฝาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อฝากครั้งแรก แล้วก็มีโบนัสเงินฝาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อฝากครั้งต่อไปค่ะสำหรับผู้ที่มีความสนใจจะเทรดนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้สามารถคลิกเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะว่าการเทรดเนี่ยเป็นกิจกรรมที่มีความเสี่ยงสูงควรศึกษาแล้วก็หาข้อมูลให้พร้อมก่อนที่จะตัดสินใจเทรดนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้และก็หวังว่าจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไปนะคะ ถ้าทุกคนงงตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามกันได้ และถ้าใครอยากให้ทำคลิปแบบไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
No one is born a trader. Be reborn a trader. Trade smarter. Advantage.